ปี 2569 นี้คำถามใหญ่ของนักลงทุนหลายคนเลยนะครับ คือเราจะอยู่กับตลาดไทยดี หรือจะไปหาโอกาสโตๆที่ต่างประเทศดีกว่ากัน วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกันครับ ผ่านมุมมองแบบเจาะลึกของ CIO หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนจาก Allianz Ayudhya ที่จะมาฉายภาพเศรษฐกิจไทยให้เราเห็นภาพชัดๆ กันไปเลย
และนี่คือคำตอบแบบฟันธงจาก CIO เลยครับ ลงทุนต่างประเทศยังไงก็น่าสนใจกว่านะ แต่ตลาดหุ้นไทยก็ยังพอมีลุ้น ถ้ามีการลดดอกเบี้ยอีกรอบ เอ๊ะฟังดูเหมือนจะขัดขัดๆกันหน่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันว่าทำไมมุมมองถึงออกมาเป็นแบบนี้
เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปถึงบทสรุปตรงนั้นเนี่ย เราต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นกันก่อน ก็คือการตรวจสุขภาพของเศรษฐกิจไทยกันสักหน่อยครับ เพราะว่าไอ้ตัวเลขพื้นฐานต่างๆเนี่ยแหละครับ คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุดเลย ที่จะมาประกอบร่างเป็นภาพรวมทั้งหมด
มาดูกันที่สัญญาณแรกเลยครับที่ค่อนข้างน่ากังวล ก็คือตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของปีก่อน โตขึ้นมาแค่ 1.2%เท่านั้นเองครับ คือมันไม่ใช่แค่โตช้านะครับ แต่มันต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์กันไว้แบบเยอะมากเลย
แล้วไอ้ตัวเลข 1.2%เนี่ยมันไม่ได้มาแบบลอยๆ นะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ที่ค่อยๆ ชะลอตัวลงมาเรื่อยๆ เลย แล้วที่น่ากังวลไปกว่านั้นอีกก็คือ ถ้าเราลองซูมเข้าไปดูแบบเทียบกันไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ย จะเห็นเลยว่าเศรษฐกิจเราจริง ๆ แล้วมันหดตัวลงด้วยซ้ำไปครับ แล้วอะไรแหละคือสาเหตุ ต้องบอกว่าเหมือนเครื่องยนต์หลักๆ ของเศรษฐกิจเรามันแผ่วลงพร้อม ๆ กันเลยครับ ไล่มาตั้งแต่การใช้จ่ายภาครัฐที่หดตัว การส่งออกก็โตช้าลง ภาคท่องเที่ยวที่หลายคนคาดหวังก็ยังไม่กลับมาเต็มร้อย และที่ดูจะหนักที่สุดเลยก็คือภาคอุตสาหกรรมครับ ที่การผลิตนี่ลดลงไปถึง 4.2%เลยทีเดียว ทีนี้มาดูอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ครับ นั่นก็คือเงินเฟ้อล่าสุดเนี่ยติดลบไป 0.28%ครับ พูดง่ายๆก็คือของไม่ได้แพงขึ้นนะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วมันถูกลงนิดหน่อยด้วยซ้ำซึ่งภาวะแบบนี้เขาเรียกว่าเงินฝืดนั่นเองครับ
ถ้าดูจากกราฟดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI เนี่ย จะเห็นเทรนด์เลยว่ามันดิ่งลงมาจนติดลบแบบชัดเจนมาก สาเหตุหลักๆ เลยก็มาจากราคาพลังงานที่ปรับตัวลง บวกกับมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐด้วย แล้วไอ้เจ้าภาวะเงินฝืดนี่แหละครับ มันคือสัญญาณเตือนที่ดังมากๆ ส่งตรงไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทยเลย
พอเศรษฐกิจส่งสัญญาณอ่อนแอมาแบบนี้คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วแบงก์ชาติ หรือธนาคารแห่งประเทศไทย จะตอบสนองกับเรื่องนี้ยังไง
และคำตอบก็มาแล้วครับ คณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือกนง ที่เป็นเหมือนคนคุมทิศทางดอกเบี้ยของประเทศเราเนี่ยแหละครับ มีมติเป็นเอกฉันท์เลยนะ ให้ลดดอกเบี้ยนโยบายลง 1.25% ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่ 1.25% ต่อปีครับ
คำถามคือทำไมต้องลดดอกเบี้ย เหตุผลหลักๆ เลยมีอยู่ 3 ข้อครับ ข้อแรกเลยนะ ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันกำลังฝืดๆอยู่นี่แหละ ข้อ 2 คือช่วยลดภาระหนี้ครับ ทั้งหนี้ครัวเรือนของพวกเราเราท่านๆ แล้วก็หนี้ของบริษัทด้วย และข้อสุดท้ายก็คือพยายามจะเบรกไม่ให้เงินบาทมันแข็งค่าเร็วเกินไปนั่นเองครับ
โอเค พอเราเห็นภาพรวมเศรษฐกิจกันไปแล้ว ทีนี้แหละครับคำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนก็คือ แล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับโลกการลงทุนบ้าง เรามาลองส่องดูความเสี่ยงแล้วก็โอกาสที่ซ่อนอยู่ในตลาดกันดีกว่าครับ
สัญญาณเตือนภัยแรกเลยนะ ดังมาจากตลาดหุ้นกู้ครับ ตัวเลขการผิดนัดชำระหนี้หรือการเบี้ยวหนี้เนี่ยมันพุ่งขึ้นแบบน่าตกใจจริงๆครับ จากประมาณ 3,000 ล้านบาทในปี 2567 มันกระโดดพรวดเดียวไปเป็น 8,000 กว่าล้านบาทในปี 2568 เลยนะครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่าความเสี่ยงในตลาดนี้กำลังสูงขึ้นจริง ๆ
แล้วพอหันมาดูที่ตลาดหุ้นไทย ก็ต้องบอกว่าผลตอบแทนค่อนข้างน่าผิดหวังเลยครับในปีที่ผ่านมา ดัชนีหลักๆ อย่าง Set Index กับ Set 50 เนี่ยติดลบไปเกือบ 10%กับ 8%ตามลำดับ จะมีก็แต่กองทุนอสังหาที่ยังพอเอาตัวรอดไปได้ เป็นบวกขึ้นมาได้นิดหน่อย
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาต่อจิ๊กซอว์รวมกัน ทั้งเศรษฐกิจที่โตช้า เงินฝืด ตลาดหุ้นกู้เสี่ยงขึ้น ตลาดหุ้นก็ยังไม่ฟื้น คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเราจะไปลงทุนที่ไหนดีล่ะ เอาละครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาฟังบทสรุปและมุมมองจาก CIO กันแบบชัดๆ เลย
และนี่แหละครับ คือบทสรุปจาก CIO ที่เราเกริ่นกันไว้ตอนต้น สำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยถามว่ามีหวังไหม ก็ต้องบอกว่ามีครับ อาจจะได้อานิสงส์ถ้ามีการลดดอกเบี้ยลงอีก แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจที่โตช้าด้วย ในทางกลับกัน พอไปมองที่ตลาดต่างประเทศเนี่ยแนวโน้มเศรษฐกิจของเขาดูแข็งแกร่งกว่าเรา แถมยังมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยได้มากกว่าเราอีก ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้ณตอนนี้การออกไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมันถึงดูน่าสนใจกว่านั่นเอง
แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเรามองภาพที่ยาวขึ้นไปอีกหน่อย มันก็ยังมีปัจจัยบวกซ่อนอยู่นะครับ ก็คือเรื่องแผนการคลังของภาครัฐ ที่เขามีแผนค่อนข้างชัดเจน ในการสร้างความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมปรับขึ้น VAT หรือการเก็บภาษีใหม่ๆ ซึ่งเป้าหมายใหญ่ของแผนทั้งหมดนี้ก็คือ การรักษาเครดิตเรตติ้งหรืออันดับความน่าเชื่อถือของประเทศเราเอาไว้ที่ BBB บวกให้ได้ครับ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะมันคือตัวชี้วัดความเชื่อมั่นในสายตานักลงทุนต่างชาติเลย
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ท่ามกลางสถานการณ์ที่เศรษฐกิจในประเทศเราดูจะโตช้า แต่ในขณะเดียวกันก็มีแผนการคลังที่ดูมั่นคงรออยู่ในอนาคต แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญ หรือเป็น the biggest surprise ที่จะเข้ามามีผลกับเศรษฐกิจไทยมากที่สุดในปี 2569 นี้